สวัสดีครับวันนี้นุ่มมีโอกาสได้มาเยี่ยมในส่วนของ แปลงแตงกวานะครับตรงนี้ก็อยู่ ตำบลลำซินนะครับอำเภอศรีนครินทร์เดี๋ยวพบกับเจ้าของสวนเดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมเจอเอกใจเกลเทนครับเป็นเจ้าของ
คุณเอกชัยแก้วเส้นนะครับ
ครับ
อันนี้เราอยู่หมู่อะไรนะครับ
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งตำบลลำซิน
จ่ายครับ
อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
จ่ายครับ
นะครับถึงตอนนี้แตงกวาที่ปลูกไปเนี่ยตอนที่เจอปัญหาอายุสักประมาณกี่วันได้นะครับ
ช่วงนั้นก็20 วัน
ประมาณ20วันเราพบปัญหาอะไรมั่ง
ครับ เพลีย เลย
เพลี้ยลง ถึงทีนี้เราสังเกตว่าตอนที่เพลี้ยลงเนี่ยอาการที่พบมันเป็นปันปรือมั้งครับ
ใบมันจะเก้งโยดด้วยเก้งหมดมันจะไม่
ใบแข้งหยอดแข้งก็คือหยอดมันฮอตไม่ต่อหยอดไปเลย
โกจันมัน
ตอนนั้นกังวลมากไหม
ไม่ต่อยอด ก็เกลียดกันนั่นนะ
เครียดเอาแค่ได้เพราะลงทุนไปไล่บาทเลยเนาะ
ไม่โรยตำปลือ มัน
ถึงทีนี้ ฉีดยาไปแล้วตอนนั้นไปเอายาที่ร้านเนาะ
กับ
เอายาที่ร้านนุ่มมาถึงกาฉีดไปก็เป็นตัวจุลินทรีย์นะครับเป็นจุลินทรีย์กำจัดเพลี้ย
มันใจ
ตัวนั้น เป็นตัวท็อกซินไอฉีดไปแล้ว
คิดแล้ว
ปันปือมั้ง
ก็พอชีดวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์มาเลยวันอาทิตย์ช่วงเช้าก็โยดเริ่มเดิน
ครับ
ใบก็เริ่มนวลโยดตัวเลย
คือตอนนั้นก็คือน้องไม้ส้มตัวท็อกซินไอเข้าไปซึ่งเป็นตัวกำจัดตัวเพลี้ยและกระส้มตัวยาต้านไวรัสไปกันเพื่อช่วยให้ยอดมันเดินทีนี้เราฉีดวันศุกร์ก็ประมาณวันเสาร์
จ่ายครับ จ่ายครับ จ่าย
ก็เริ่มเห็นแล้วว่ายอดมันเริ่มนวลขึ้น
มัน
ยอดมันเริ่มเดินขึ้นมา
มาเลยช่วงเช้าก็เริ่มเดินแล้ว
ถึงตอนฉีดเรากังวลในไรไหมว่าไม่รู้อย่างพิษอย่างไพ่มั้งไหม
ไม่ผมคิดผมใจเป็นมุก
<laughs> ฉีดไม่ได้พิษมุกเลย
ไม่ผิด
ครับถึงฉีดไปแล้วมันปั่นปือมั้ง
ค่าการก็ปกติกุนใช่ไหม
คนสำหรับเราเอง
ปกติถ้าเหมือนจิตเคมีแต่เด็กหมุนวัว
ถ้าเกิดว่าเราฉีดเคมีแหลกแต่ก่อนอาการที่เห็นชัดก็คือเรามึนหัว
หมุนวัวตาลาย
ก็คือเพลี้ยไปไล่วันเลยนะแต่พอมาฉีดตัวนี้ก็คือ
มัน
bye bye ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้ทึกได้ก็ลบไปอาบน้ำได้ปกติ
ครับ แต่ผลที่ได้ที่เกิดขึ้นกับแตงของเราถามว่าพอใจไหม
ดีมากนะพอใจเนี่ยเพราะว่ากุนกับปลดปล่อย
ถือว่าผ่านนะ คนกับปลอดภัยแตงเราก็สามารถช่วยในเรื่องของเพลี้ยได้คิดว่ามันโซ่กับเคมีได้ไหมจากที่เราเคยปลูกแตงมา
มัน ผมปลูกปักมา10 ปีแล้วใจแต่เคมีมาตลอด
ครับ
ก็มันดีว่าผมว่านะดีว่ากุนจึงพอดีเด็กลูกเลยก็มาอยู่กันพวก
อ๋อลูกเล็กก็มาอยู่ในแปลงกันทีนี้เราก็ไว้ใจได้สามารถพาลูกเข้ามาในแปลงได้
มาอยู่ในแปลง ใจครับ
ครับ
เพราะว่าเด็กเลยเพราะมันอันตรายพวกเราก็เปิดทูดก็ไปอย่างอันตรายเลย
ครับ
ถึงเหมือนเด็กมันเลยก็ มันน่าจะอันตรายเนี่ยจึงเลยก็เลยลงเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นอินทรีย์แล้วทีนี้กล้าเปลี่ยนตลอดถ้าเกิดว่าอยากย้ายลบไปใช้เคมีใช้เลยไหม
ใจ ไม่จ่ายเลย
ไม่เอาแหละ
อืม
<laughs>
แต่ว่า ตัวนี้ดีจริงๆนะผมก็จะจ่ายตัวนี้
ครับ
รักกันเนี่ย
นะเดี๋ยวทีนี้ก็เหลือแค่เรื่องของผลผลิตเนาะ
ติดใจ ครับ
ในเรื่องของปัญหาที่เราพบเจอปัญหามีราอะไรเราก็ยังใช้จุลินทรีย์ตัวสำหรับกำจัดเชื้อราได้ไม่มีปัญหาอะไรถึงกระเด็นเรื่องของผลผลิตนุ่มก่อยข้าวตามมีอะไรก็โทรคุยโทรถามกันได้เดี๋ยวนุ่มรบกวนช่วยฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นิดนึงครับ
เบอร์โทรศัพท์ผมก็0874706113
087470
113
6113 นะครับก็
ครับ มัน
สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามเองกันได้เลย
มาตามได้เลยครับไม่ปิดครับไม่ปิดโทรมาเลย
เราไม่ปิดนะ ยินดีบอกให้กับคนอื่นเรา
ได้ครับ
ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ